เขาให้คุณสมบัตินะคะ A B C D E แล้วเขาบอกว่าข้อใดเป็นหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์ A แสดงขอบเขตของเซลล์และเป็นสิ่งขวางกั้นการผ่านเข้าออก คล้ายๆกับการเป็นเยื่อเลือกผ่านใช่หรือไม่ ใช่ นะคะ มันเป็นลักษณะของเยื่อหุ้มเซลล์เลยการที่บอกขอบเขตเซลล์แล้วก็เป็นตัวคัดเลือกสารผ่านเข้าออกนะ ต่อมากั้นแยกส่วนต่างๆภายในเซลล์ให้เป็นสัดส่วนแยกออกจากกันใช่ไหม ใช่ ทำไมไม่ใช่อ่ะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับข้อ A เลย เพราะมันกั้นส่วนต่างๆออกจากกัน C เป็นทางผ่านและควบคุมการผ่านเข้าออกของเซลล์ ใช่ มันก็ตอบได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น D กับ E เนี่ยไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น D เนี่ยรับส่งสัญญาณภายนอกเซลล์เข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับสัญญาณ อันนี้เป็นลักษณะของ receptor เป็นช่องทางติดต่อกับเซลล์ข้างเคียง อันนี้เป็นลักษณะของ junction เป็นรอยต่อนะคะ อย่างช่องทางติดต่อเนี่ยอย่างเช่น gap junction ไทแน่นไป เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้ออะไรคะกอไก่ ถือว่าง่ายนะ การถามว่าลักษณะของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นยังไงแค่นั้นเลย เท่าที่เห็นเนี่ยปีพวกนี้มันก็เหมือนไม่ได้แบบลงลึกเรื่องออร์แกเนลอื่นเลย มีแต่เยื่อหุ้มเซลล์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ต่อมาข้อ D เป็นการทำงานของสารใดในเยื่อหุ้มเซลล์มาดู D นะ ถ้าเป็นการรับส่งสัญญาณภายนอกเซลล์ แสดงว่ามันคือ
พี่น้ำอัดแล้วใช่ไหม
อะไรคะ
อัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้ว เนี่ย ต้องเทคใหม่ไหมเนี่ย
อ่ะ
เป็นตัวเองหน่อย เป็นตัวเองไม่ดี จริงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแบบแป๊บนึง เขินอยู่ คนใหม่เยอะ อ่ะ ตอบอะไร ตอบอะไร สารใดในเยื่อหุ้มเซลล์ ห้ามใครแบบว่าแอบอัด พี่นะ อย่า อ่ะ ข้อใดเป็นการทำงาน อะไรวะ ข้อดีก็คือเป็นอะไร ลักษณะเหมือนที่เราเรียนไปเมื่อกี้ อะไรเป็นการสื่อสาร ไกลโคโปรตีน อ่ะ ทีนี้เรามาไล่ดูนะ ฟอสโฟลิปิด ฟอสโฟลิปิด เยื่อไอส่วนที่เป็น fluidity ไม่เกี่ยว โปรตีโอไกลแคนอันนี้คืออะไร จริงๆมันมีรากศัพท์2อันนะที่อยู่ในคำว่าโปรตีโอไกลแคนคือ
โปรตีนกับไกลแคน
อะไรคะไกลแคน
ในคล้ายๆเปปติโดไกลแคน
อ่ะ ใช่แต่ว่าโปรตีโอไกลแคนเนี่ยจริงๆช่วงนี้มันมีความงามที่เขาแบบว่าฉีดโปรตีโอไกลแคนเข้าหน้าด้วยนะ
โบท็อก
ไม่ใช่โบท็อก
อ้าว
โปรตีโอไกลแคนเนี่ยมันอยู่ในชั้นที่เราเรียกว่า ECM โปรตีโอไกลแคน ความเหี่ยวอ่ะโลกก็คือเกิดจากชั้นเนี่ยมันค่อยๆสลายคล้ายๆคอลลาเจนนะถ้าเกิดสมมติเซลล์อ่ะมันจะมีโครงสร้างที่อยู่ภายนอกเซลล์เราเรียกว่า extra cellular matrix ส่วนนี้จะมีสิ่งเรียกว่าโปรตีโอไกลแคนอยู่ มันช่วยยึดเซลล์เอาไว้อยู่ภายนอกเซลล์นะ มันอยู่ภายนอกเซลล์ ฉันบอกเลย หน้าเนี่ย เต็มไปหมด
ECM ชื่อเต็มอะไร
เออ
ขอชื่อเต็ม ECM ค่ะ
extra cellular matrix
เขียนยังไง
extra cellular matrix มันคือส่วนอยู่นอกเซลล์อ่ะเขาจะ extra คือนอก cellular คือเซลล์ matrix ก็คือเหมือนของเหลวที่อยู่นอกเซลล์อะไรแบบนั้นนะคะมันช่วยยึดโครงสร้างเซลล์เอาไว้นะคะ ไปดูก็ได้ลองพิมพ์เข้าไปอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นครีมที่บอกว่าช่วยกระตุ้น โปรตีโอไกลแคนที่อยู่แบบในชั้นผิวหนังเราอะไรแบบนั้น แต่จริงๆอ่ะพวกเนี้ยเอาอีกละมันก็ต้องฉีดนะจริงๆการทามันไม่สามารถซึมเข้าไปได้เนาะต้องฉีดเข้าไปในชั้นข้างในนะคะ ต่อมาเปปทิโดไกลแคนอันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือ
ผนังเซลล์แบค
มันเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ของเซลล์แบคทีเรีย เป็นตาอร่อยแท้
รถติดเยอะไม่ไหว
หนูออกมาตั้งแต่5 โมง
อืม รถแบบติดเยอะสุดไม่รู้อ่ะ คนเยอะรถ
ต่อไปเป็นการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วเราทำข้อสอบนะมา ถ้าพูดถึงการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์เนี่ยนะมันจะแบ่งออกเป็น2แบบภาพด้านบนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการผ่าน เยื่อหุ้มเซลล์ ด้านล่าง ไม่ผ่าน ใครคุย
ไม่ว่า
วาวาโสด
ไม่โตแล้ว ข้าวเต็มปากพูดอะไรไม่ได้หรอก
อ่ะ การผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ดูภาพนี้นะ ถ้าเราแบ่งการผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย เราก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือ passive transport กับ active transport passive transport คือการแพร่โดยแบบไหน
ใช้พลังงาน
ไม่ใช้
ใช้
passive
อ๋อ passive
กับตัน
ผมมี active โทษ
ถ้าเป็น active transport ก็ต้องเป็นแบบ ใช้พลังงาน มาดู passive transport ก่อนนะ ถ้าลักษณะของ passive นะคะ ก็คือเราไม่ใช้พลังงานเนี่ยสองอันที่สำคัญก็คือ diffusion กับ facilitate diffusion diffusion ก็คือการแพร่แบบธรรมดา อ่ะ ลักษณะการแพร่แบบธรรมดาดูจากรูปก่อน มันคือการที่สารแพร่จากความเข้มข้นแบบไหน สูงไปต่ำ โดยผ่านโครงสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ ความเข้มข้นคอขอขอ อ่ะ การที่เราจะเป็นคนที่แพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เนี่ย เราต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้าง เราถึงจะผ่านได้
ตัวเล็กมาก
มันต้องเล็ก เล็ก
เล็กเป็นคอควายค่ะ
จริงๆ ส่วนสำคัญเลยนะ คือมันจะต้องไม่มีขั้ว อ่ะ เพราะอะไร ส่วนนี้มันคือฟอสโฟลิปิด มันคือไขมันใช่ไหม ไขมันไม่มีขั้ว ถ้าเราอยากจะผ่านสิ่งที่ไม่มีขั้วได้ เราก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นพวกไขมันเนี่ยจะสามารถผ่านโครงสร้างนี้ได้นะคะ โอเคปะอย่างเช่นอะไร สเตียรอยด์ฮอร์โมนใช่ปะเทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน พวกเนี้ย สเตียรอยด์ น้องต้องเล็ก น้องต้องไม่มีขั้ว แล้วก็น้องจะต้อง ไม่มีประจุ เช่นโซเดียมโพแทสเซียมผ่านได้ปะ ไม่ได้ อ่ะ ในบรรดานะคะ การแพร่สิ่งที่ผ่าน แล้วเราเจอบ่อยเนาะ ก็จะเป็นพวกแก๊สนะ ในบรรดาพวกการแพร่นะ แก๊ส ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ พวกนี้จะแพร่ผ่านโครงสร้างที่เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ได้ดีนะคะ ต่อมา ถ้าเป็นลักษณะจริงๆ เดี๋ยวการแพร่มันจะมีการแพร่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการออสโมซิส ต้องพูดก่อน ถ้าเป็นการออสโมซิสเนี่ย มันก็เป็นการแพร่ในรูปแบบหนึ่ง แต่มี keyword 3คำคืออะไรบ้าง
เออ
เยื่อเลือกผ่าน
มี3อันคือน้องน้ำแล้วก็เยื่อเลือกผ่านแล้วก็
ต่ำไปสูง
ถ้าเป็นการออสโมซิสจะต้องเป็นการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านจากความเข้มข้นต่ำไปสูง นะคะ อันนี้คือการออสโมซิส แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างเช่นขนรากใช่ไหมอย่างอันเนี้ยมันจะพบในขนรากมันก็จะเกิดกระบวนการออสโมซิสแต่มันก็ได้น้อย รากก็เลยมีลักษณะของโปรตีน aquaporin ใช่ปะที่ทำให้เกิดโครงสร้างแบบ facilitate diffusion เพราะฉะนั้นภาพนี้ facilitate diffusion เนี่ยเป็นการแพร่ โดยอาศัยอะไรคะ ตัวพา การแพร่โดยอาศัยตัวพาเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องอาศัยตัวอะไรเป็นตัวพา โปรตีน ภาพนี้เราเห็นใช่ไหมนี่คือโปรตีนเนาะเป็น integral หรือ peripheral protein integral ก็คือโปรตีนที่มันแทรกอยู่ ลักษณะของการแพร่โดยอาศัยตัวพาค่ะ ถ้าเราแบ่งอีกครั้งเนี่ยมันจะมีอยู่2อันคือ channel กับ carrier ต่างกันยังไง channel
ช่องแอร์ช่อง
กับ carrier อ่ะดูจากรูปเลย อันนี้คือ channel นะ อันนี้คือ carrier ถ้า channel ไม่รู้เขียนถูกไหมนี่ channel หรือเปล่า <laughs> channel
ชาแนลมี M
อันนี้กระเป๋าหรือเปล่า <laughs> โอ้ย N N E L หรออ๋อใช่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 อ่ะต่างกันยังไง channel กับ carrier
ตอนเข้าไป
ถ้า channel อ่ะคือช่อง มันคือการที่สารอ่ะผ่านได้เลยนะคะ เห็นไหม มันเหมือนเป็นช่อง แต่ถ้าเป็น carrier ค่ะ มันจะต้อง เปลี่ยนโครงสร้างของโปรตีนก่อนจะเข้ามาได้ เปลี่ยน
ฮะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เปลี่ยนรูปดีกว่าใช้คำว่าเปลี่ยนรูป เพราะโครงสร้างเปลี่ยนไม่ได้ มันจะต้องมีการเข้ามาจับแล้วเกิดการเปลี่ยนรูปของ carrier protein สารถึงจะผ่านเข้ามาได้ มันจะมีความยุ่งยากกว่า channel ที่เป็นช่องให้สารผ่านได้เลยนะคะ เปลี่ยน รูป ตัวอย่างนะ เวลาเราจะนำกลูโคสเข้าเซลล์ใช่ไหมคะ เพื่อนำไปใช้ในการหายใจรับเซลล์ เป็นเรื่องต่อไป มันจะต้องอาศัย carrier protein นะ เพราะฉะนั้นตัวอย่าง carrier protein นะคะ ก็คือกลูโคสเข้าเซลล์เนี่ยแหละ ก็จะใช้ carrier protein เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่ใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น diffusion หรือแพร่โดยอาศัยตัวพา มันต้องพาจากสูง ความเข้มข้นสูงมาความเข้มข้นต่ำอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็น active transport ล่ะ active transport คือไม่ใช้พลังงาน ซึ่งใช้พลังงาน โอ้หล่อเล่น
พี่น้ำ be yourself
อะไรวะ be yourself ล่ะ
please be
ตอนนี้ไม่เป็นตัวเองเหรอ โอ้ยแก
ตัวจริงมากเลยไม่ใช่
นิดนึงนิดนึง ขอ
พี่น้ำไม่อึดอัดใช่ไหม
พี่น้ำตัวจริงต้องเล่าเรื่อง
อึดอัดไหม
หมายถึงพี่อ่ะไม่อึดอัดตัวเองใช่ไหม
มึงเห็นกูมหกยัง แปลกๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงในซูมมีคนไง หยุดอัดก่อน อ่ะ active transport แสดงว่ามันต้องจากเป็นการแพร่โดยใช้พลังงาน ซึ่งทำไมต้องใช้พลังงาน เพราะมันความเข้มข้นต่ำไปสูง เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้พลังงานที่เป็น ATP อะดีโนซีนไตรฟอสเฟตใช่ไหม เป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพร่ เอ๊ะผิดด้าน ไอ้นี่ฝั่งนี้ความเข้มข้นต่ำ โทษ อะไรที่เป็น active transport บ้าง ไหนม.5 ม.5 มีคนเดียวเหรอ ไอโมย่าไปเนี่ย
เรียนอะไรไม่ได้เรียน
ถ้าอันไหนบ้างที่เป็นการ active transport
ดูกับสามข้อเลยจ้ะ
โหตึงแล้วเนี่ย ตึงแล้วเนี่ย หล่อแล้วยังตึงอีก เสียดายไม่โสด <laughs> ใช่ใช่โอเค ต่อไป อ่ะ ถ้าเป็นการไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์มันมี 2 แบบ คือ endo กับ exocytosis endo คือเข้า ถ้า exo ก็คือ exit ใช่ไหม exo exit มันคือการขนส่งสารออกนอกเซลล์ endocytosis เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 3 อัน phagocytosis phago เวลา phago เป็นไง ปากมันก็จะกว้าง มันคือการเขมือบใช่ไหม ส่วนใหญ่การเขมือบที่เป็น phagocytosis จะต้องเป็นของแข็ง particle นะคะ การยื่นเท้าเทียมออกไปแบบนี้เป็นลักษณะของ phagocytosis เท้าเทียมคือ pseudopodium pseudo คือ podium คือ เทียนใช่ ยื่นเท้าเทียมออกไป ถามเท้าเทียมที่สร้างเนี่ยเป็น cytoskeleton แบบใด
ไมโครฟิลาเมนต์
มันคือ microfilament นะคะ cytoskeleton มี microfilament intermediate filament แล้วก็
ไมโครทูบู
microtubule ลักษณะการยื่นเท้าเทียมเนี่ยเราใช้ microfilament นะ ไซส์ SML ไซส์ I ซะมึง
เล็ก
ไซส์ ฮะเออ bombastic side eye
ไม่มี
คอร์สนั้นไม่มี
คิดถึง
มีแล้ว 100 บาทไม่มี
จังเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่เรายื่น เขมือบเข้ามาที่เป็น phagocytosis จะเกิดการสร้างถุง phagosome เนาะนะคะเราเรียกว่า food vacuole ถ้ามันเป็นการกิน อีนี่จะถูกเอาไปรวมกับออร์แกเนลอะไร เพื่อเกิดการย่อยและทำลาย
ไลโซโซ
มันจะถูกเอาไปรวมกับไลโซโซม เพราะฉะนั้นลักษณะของ phagocytosis เราพบที่ไหนได้บ้าง
เม็ดเลือดขาว
นี่ white blood cell ทุกเม็ดเลือดขาวไหมที่จะมีลักษณะแบบนี้ ไม่ เม็ดเลือดขาวแบบไหน คอร์สม.4
เอ้ย
พูดมาเลย
โมโนไซต์เหรอ
โมโนไซต์กับอะไร
แมคโครฟาจ ฉันเชื่อแก ไม่อยากหยาบคาย
นั่นแหละ อีกอันหนึ่งก็คือ neutrophil
อ้าว
ถูกแล้วถูกแล้ว อ่ะ นอกจาก white blood cell เนาะเม็ดเลือดขาวมีอะไรอีก
อะมีบ้า
การกินของโพทิสตา ก็คืออะมีบายูกินาพารามิเซียม แกอายเด็กไหมแกอายเด็กไหม
ไอนะโมนะ
<laughs> อย่าให้พี่ไมมินตื่นนะ พี่ไมมินเพิ่งกินเสร็จเฉย
ผมก็กำลังกินอยู่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
ทนไม่ไหวแล้ว ทำแบบนี้ได้ยังไง
อะไรนะ ฉันว่าฉันอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> อะไรนะ ที่เขียนถ้าเป็น5มัน5อะไรวะ ถ้าเป็น S แล้วทำไมไม่ต้องเขียน S อ๋อย <laughs> ไอตอมเนอะ ไซส์ S เพราะว่า cytoskeleton มี 3 แบบใช่ไหม microfilament intermediate filament แล้วก็ microtubule microfilament เนี่ยเล็กสุดก็เลยเขียนว่า S เพราะมันคือไซส์ S ก็มีสิ ดีแล้วถามได้ถามได้ ถามได้แต่พี่บ่นหนู อะไร อะไรอีกวะหมดแล้วแหละประมาณนี้ ถ้าเป็น pino ลักษณะ pino เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันจะต้องอยู่ในรูปของ fluid ก็ต้องเป็นของเหลวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น pinocytosis เนี่ยคือการเว้าส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มเซลล์แล้วของเหลวก็จะไหลมาแล้วเกิดเป็นถุง vesicle ความต่างก็คือสิ่งที่เอาเข้ามาของแข็งกับของเหลว ลักษณะการเกิดก็ต่างกัน อีกอันยื่นอีกอันเว้าเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่เนี้ยจะเกิดขึ้นของในพวกหลอดเลือดฝอยเนาะเวลาเราลำเลียงสาร ในหลอดเลือดฝอย อันสุดท้าย อันนี้ pino นะคะ อันสุดท้ายคือ receptor mediated endocytosis receptor แสดงว่ามันจะต้องมีตัวรับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่จะเอาเข้ามา ก็ต่อเมื่อมันมีการจับระหว่าง receptor กับสารนะคะ อันนี้มันจะทำให้เกิดความจำเพาะ มากกว่า เกิดที่ไหนบ้าง
ระบบประสาท
ถ้ามันมี receptor มันมักจะอยู่ในรูปของอาจจะเป็นระบบประสาทหรืออาจจะเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนาะ อย่างเช่นตอนที่เราเรียนฮอร์โมนอะเวลาเกิดสมมติว่ามันเกิดการส่งต่อ เพื่อให้เกิดการทำงานนะคะ มันก็ต้องมีอาศัย receptor นะคะ อันสุดท้าย exocytosis ก็คือการส่งออก exit ออกใช่ไหมนะคะ ซึ่งการส่งออกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะกว่าที่เราจะส่งสารออกไปอ่ะเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ไหน จริงๆแล้วอ่ะ
กอจิบอดี้
ก่อนจะเป็นกอจิอีกเข้าไปอีก ไม่ใช่กอจิเข้าไปอีกกว่าจะส่งไปกอจิมันผ่านอะไรก่อน
ไลโบโซม RER
RER ก่อนจะเอาไปที่ RER มีอะไรก่อน
ไลโบโซม
เข้าไปอีก
นิวคลีโอลัส
โอเค จริงๆถูกแล้วแต่ว่ากว่าที่เราจะส่งสารออกไปอ่ะจริงๆมันต้องถูกควบคุมโดยสารพันธุกรรมของเราใช่ไหมมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ DNA DNA ก็จะมีการ transcription จาก DNA เป็นอะไร
โปรตีน
เอ้ย <laughs> transcription เดี๋ยวนะโมตอบนะโมตอบ
นโมตอบเลยลูก
mRNA ใช่ไหมการ transcription เกิดขึ้นเนี่ยต้องอยู่ใน mRNA จากนั้น mRNA ถึงจะ translation เป็น โปรตีน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร DNA เป็น mRNA เกิดขึ้นที่นิวเคลียสใช่ป่ะ จากนั้น mRNA จะส่งออกผ่าน nuclear pore ออกไปที่ไซโทพลาซึม เพราะฉะนั้นไอเนี้ยการเกิดโปรตีนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ RER นั่นแหละ พอเป็น RER เสร็จมันถึงส่งไปที่กอจิ ให้เกิดการแพ็คเติมแต่งแล้วก็ส่งออก หลังจากที่ผ่านกอจิปุ๊บ มันก็จะส่งออกนะคะ ไปผ่านกระบวนการ exocytosis เหมือนภาพด้านบนเลย เราก็จะสงสัยปะโถใส่อะไรมาวะ ภาพด้านบนจริงๆ exocytosis เนี่ย ถ้าเราแบ่งอีกนะคะ มันก็เดี๋ยวไอซุยดา อยู่ไหนดีวะกู อ่ะ ไปก่อนก็ได้ ถ้าเป็น exocytosis เนี่ย บางครั้งอ่ะ อย่างภาพซ้ายอ่ะ คือการส่งออกไปเลยนะ แต่ภาพขวาถ้าเราดูดีๆอ่ะ เห็นไหมว่ามันมี receptor แสดงว่ามันจะต้องมีการจับก่อนที่จะส่งนะคะถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมมันส่งไปเลย ไม่ต้องมีตัวมามีตัวรับแต่อย่างเงี้ย มันจะต้องมีสัญญาณมาจับที่ receptor มันถึงจะส่งออก เหมือนมันจะต้องมีการสื่อสารกันก่อน ฉันถึงจะส่งออกไปนะคะ อือฮึโอเค พักไหม จริงเหรอ?